สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
นิสสันเอลิสสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ
เบลนะคะ
พี่เปิ้ลนะคะ
ค่ะวันนี้เราอยู่กันกับรถอะไรคะพี่เปิ้ล
คันนี้เลยหล่อๆที่สุดเลยนิสสันนาวาร่าแบล็คอิดิชั่นค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะคันนี้
เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ได้เครื่อง สองพันสามร้อย เทอร์โบคู่ค่ะ ประหยัดน้ำมันและออกตัวดีขึ้นค่ะตัวนี้
อันนี้จะไปส่งกันที่ไหนคะวันนี้
จะไปส่งรถที่จังหวัดระยองค่ะ คุณอรุณนะคะอรุณ
เจอกับลูกค้าที่ช่องทางไหนคะ
อันนี้นะคะคุณอรุณก็ทักมาในเพจของโชว์รูมนะคะ ซึ่งลูกค้าก็ใช้เวลาตัดสินใจก่อนออกรถเลือกรถรุ่นที่ดีที่สุดอยู่ประมาณ สาม เดือนนะคะ จนวันนี้ได้รถคันนี้ไปแล้วค่ะ หล่อๆคันนี้เลยสีเทานมคันนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปพบกับรถตัวจริงกันได้เลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาดู Navara Black Edition คันนี้นะคะ ว่าพี่เปิ้ลได้แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างค่ะ อะไรบ้างเอ่ยพี่เปิ้ลเท่ซะขนาดนี้
อันนี้นะก็เดิมๆหมดเลย สติกเกอร์มาจากโรงงานเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีแค่เปลี่ยนตัวโลโก้ตรงกระจังหน้านะคะ จากเดิมเป็นโครเมียมตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสีดำแดงนะคะ
สวยมากๆเลยเนาะ
ใช่ดุดันมากขึ้น คิ้วซุ้มล้ออันนี้มาจากโรงงานพร้อมกับล้อแม็กสิบแปดนิ้วหล่อเข้มมาอย่างนี้เลยค่ะ
ดุดันมาก
และข้างบนก็จะมีราวหลังคา
ค่ะ
<laughs> ราวหลังคา ตัวนี้นะคะก็เป็นชุดตกแต่งเนาะใช่ไม่สามารถใช้งานได้จริง เพราะว่าของจริงอะมันต้องเจาะต้องเจาะอ่าอันนี้เราก็ติดแต่งเพื่อความหล่อใช่แล้วติดตั้งเพิ่มขึ้นมาเนาะ
อ๋อ ให้มันดูเท่ๆขึ้นเนาะ
ค่ะค่ะคือจากประตูอันนี้ก็จะเป็นสีดำมาจากโรงงานเลยค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาชมด้านในกันนะคะ ว่าแตกต่างจากรุ่นธรรมดายังไงนะคะ ค่ะแล้วก็มาถึงภายในกันของคันนี้กันนะคะพี่เปิ้ลปกติเป็นเบาะอะไรเอ่ย
เป็นเบาะผ้าค่ะคันนี้
อ๋ออันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังแล้วเนาะ
ใช่เราอัปเกรดเป็นเบาะหนังให้
เปลี่ยนตรงไหนบ้างคะ
ก็เปลี่ยนเบาะคู่หน้าแล้วก็แผงข้างประตูค่ะ ปกติแผงข้างประตูเป็นหนังอยู่แล้ว แต่ทีนี้ลูกค้าเปลี่ยนสี ลูกค้าอยากได้สีแดงไวน์เราก็เปลี่ยนให้
อ๋อแล้วเดินตะเข็บได้อะไรก็เลือกได้หมดทุกอย่าง
ใช่เลือกได้เลือกสีได้ได้ค่ะ
ออปชั่นอื่นๆตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นหน้าจอนะคะแปดนิ้ว ทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ค่ะ แล้วก็จะมีกล้องรอบคันด้วยเนาะคันนี้เป็นตัวยกสูงแล้วมีกล้องรอบคันให้ แอร์ก็จะเป็นแอร์ automatic ด้วยค่ะ
ออโต้ ส่วนเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed พร้อม manual mode ค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังรถกันดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปด้านหลังรถนะคะ เราก็มาถึงด้านข้างของตัวรถเลยนะคะ ก็จะเห็นสติกเกอร์คำว่า Black Edition นะคะ ซึ่งบ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Black Edition เนอะแล้วก็นี่เลยค่ะ
ด้านหลังนะคะเราก็ใส่ roll bar ให้นะคะ อันนี้จะเป็นของ Outlander นะคะ พร้อมตะแกรงค่ะ ใช้งานได้จริงค่ะ แข็งแรงทนทาน
อ่าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ฝาท้ายนะคะ ปกติด้านหน้าเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโลโก้สีดำแล้ว ด้านหลังเราก็ต้องเปลี่ยนโลโก้สีดำเพื่อให้เข้ากับด้านหน้าด้วยค่ะ และนี่เลยค่ะ กระบะท้ายนะคะ เป็นตัวผ่อนแรงนะคะ สามารถเปิดปิดได้มือเดียวด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางไปส่งรถให้คุณอรุณที่จังหวัดระยองกันนะคะ
ใครสนใจรถสวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อกับพวกเราได้ที่นิสสันเอลิสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ เบลแล้วก็เปิ้ลพร้อมดูแลคุณลูกค้าอยู่นะคะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้